โอ้โหใหญ่มากครับแม่ปูเป้
ใหญ่มากใหญ่เป็นตึกอะเรานี่แหละค่ะจะอยู่บนเรือเนี้ย5 วันออกทะเลไปเลยออกสู่น่านน้ำสากลเลย นี่บนเรือนะคะนี่คือบนเรือ
ทำไมมันกว้างใหญ่มหาศาลอย่างกับอยู่ในห้าง
กว้างใหญ่แล้วบรรยากาศสนุกมากเข้ามาแบบแสงสีเสียงเปิดเพลงสนุกสนานเลยบอกอีกทีนะคะว่าตอนนี้เราอยู่บนเรือ Spectrum of the Sea นะคะเราจะสนุกกันอยู่บนนี้4 คืนเต็มๆเลยค่ะ
อันนี้เขาสแกนเดี๋ยวเขาจะอบรมเรื่องความปลอดภัยบนเรือเขาจะสอนเรา
อ๋อ เขาสแกนแล้วจะขึ้นรูปหน้าเราอะที่เราส่งไปให้ตอน register เนี่ยมีรูปหน้าเฌอแตมอันเนี้ยนี่ไงเป็นเฌอแตมละ เราต้องมีการ register แอปก่อนที่จะมาค่ะ
โหนี่โดยสารลิฟต์กันในเรือ
ในเรือลิฟต์เยอะมากฝั่งนู้นก็ลิฟต์เป็นลิฟต์แก้วโยเห็นปะ
ดูดิเนี่ย ขึ้นมาแล้วเนี่ยลิฟต์โอ้โห
อุ้ยสวยตรงนี้สวยมากเลยโยที่เป็นแบบอะไรอะเป็นนกอะโคมไฟอันเนี้ย
นี่กี่ชั้นนะครับเรือลำนี้
16 ชั้นค่ะเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเรือธรรมดาเราไม่ขึ้นไม่งั้นเราไม่ดั้นด้นมาจากเมืองไทยขึ้นถึงสิงคโปร์นะ
มีสระว่ายน้ำ
ในสระว่ายน้ำออกมาสิออกมาสิ
โอ้ตรงนั้นสวนน้ำ
ชั้นนี้แหละที่มีสระว่ายน้ำ
โอ้ฝั่งนู้นไงใช่ไหม
ใช่ค่ะมีทั้ง outdoor ทั้ง indoor เลย
แต่เราจะไปไหน
กินข้าว
เราไปกินข้าวก่อน
ใช่ ยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่ตี 3ทุกคนต้องล้างมือก่อนค่ะไปทานข้าวโอ้ยอาหารอุดมสมบูรณ์อลังการมากตรงนี้เป็นอาหารจีนเราชอบมากเลยอ่ะ
ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม
อะไรคะ
กินได้ไม่อั้นทุกอย่างฟรี
กินอะไรก็ได้ เรานี่วิวสวยมากคือเราอยู่บนเรือไงวิวจะเป็นทะเลตลอดเลย
ฝั่งนี้เป็นทะเลละครอบครัวพากันเด็กๆมาเที่ยวกันเยอะนะน่ามาเที่ยวนะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ที่ฟัง brief อะค่ะไม่น่าเป็นห่วงด้วยเพราะว่าเขาจะให้เด็กๆอะใส่ wristband ใส่ไว้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีการหลงมีการอะไรอะเจ้าหน้าที่เห็น wristband ปุ๊บก็จะรู้ว่าอยู่ห้องไหนผู้ปกครองเป็นใครก็จะพาเด็กมาคือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย
สั่งอะไรกินนะครับแม่ปูเป้
เบอร์เกอร์ฮอทดอก mac and cheese ค่ะจริงๆตรงนู้นอาหารจีนก็อยากกินเดี๋ยวเปิดด้วยอันนี้ก่อน
มีเป็นร้อยอย่างค่อยๆกินกันไปทีละอย่างวิวดีซะด้วยนะครับตรงนี้
ได้ที่นั่งดีมากเลยค่ะวิวทะเล
ก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะ
น่ากินอุ้ยมีซาลาเปาด้วยอะมีเกี๊ยวซ่าเหรอ อุ้ยน่ากิน
ค่อยๆกินกันไปวันละนิดวันละหน่อย
เดี๋ยวขอตัวทานมื้อนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูห้องกัน 7610
เฌอแตมยังไม่เชื่อเลยนะคะว่านี้คือเรือ รู้ไหม
แม่ปูเป้ให้เลขอะครับ
ให้เลขซึ่งก็คือห้องเรานั่นเอง
มันจริงๆด้วย
ทางไหนอะ
มีหัวเรือมาอยู่นี่
เนี่ยไปทางนี้สิ610เนี่ยมันถึง638ไป
เราเคยนอนกันบนเรือแล้วจำได้ไหมตอนนั้นเราไปที่นิวซีแลนด์
แต่ว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า
เรือลำนี้ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
ถึงแล้ว
Good morning.
7610
เข้ายังไงอ่ะ
Okay, here. Just to check your name.
โอเค thank you
Thank you.
อ๋อเขาวางกุญแจไว้อย่างนี้เลย
อ๋อ เขาหนีบกุญแจไว้
ฮัลโหล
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 ห้องพักนี่เรานอนได้ห้องละ2 คน
แล้วก็
คืนนี้แม่ปูเป้ก็จะนอนกับเฌอแตม
เปิดประตูไม่
ห้องใหญ่มาก
เปิดประตูง่ายมากเลยอะค่ะปกติแล้ว
เหรอ
ปกติแม่มีปัญหากับประตูไงที่นี่แม่ไม่มีปัญหา
เปิดไฟเสียบบัตร เหมือนโรงแรมอ่ะ
อ๋อนี่คือห้องน้ำ
ห้องน้ำ
มีห้องน้ำทุกห้องนะ
อืม
คิดดูห้องนอนในเรือนะคะมีห้องน้ำตรงนี้อะไรโยมดูสิ
ตู้เสื้อผ้า
เฮ้ย connecting เปล่าอ่ะ
อ๋อ ห้องติดกันเหรอ
มีกระจกแต่งตัวตรงนี้
ตึงดึง
โอ้สวยงาม
เฌอแตมอีหลานอนตะเคงเต้งอยู่งั้นเล่าไปเก็บดี
แต่ฉันต้องใส่อันนี้ก่อน
ๆอ๋อลิปแบน
ใช่นี่ไงคะของเด็ก ต้องใส่
เพราะว่าเรือใหญ่ เด็กอาจจะไปเล่นที่ไหน จะได้ตามหาได้
แล้วก็พอมีอันนี้นะคะก็ปลอดภัยหายห่วงเราก็ไม่ต้องกลัวลูกหายลูกหลงนะคะ
แล้วมันก็ waterproof ด้วยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วมาดูซิฝั่งนี้มีอะไร ว้าวตู้เสื้อผ้า ตู้เซฟนะคะตรงนี้มีโซฟาด้วยให้นั่งชิล ห้องนอนของเราเป็นห้องนอนแบบที่มีระเบียงด้วยช่วยด้วย อันนี้ล็อกเด็กล็อกเราด้วย โยเปิดยังไงอ่ะ
อ๋อมันต้องดึงนี้โถ ความฉลาด
<laughs> มันต้องเลื่อนแม่ก็พังไปโอ้ย
โหเรือจริงๆอ่ะ
เรือจริงๆตรงนี้คือระเบียงเราอันนี้คือตึกใช่ไหมตึกที่เราเดินมาไง
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้เราขึ้นจากท่าตรงนี้
ทางขึ้นเรือ ท่าตรงนี้เข้านี่แล้วนี่คือเรือเราแล้วตรงนี้คือเรือบดไงที่เขาเรียกอ่ะ
นี่เรือ เรือช่วยชีวิต
เรือช่วยเหลือนะคะถ้ามีปัญหาอะไรต้องรีบไปขึ้นเรือนี้
เออ เรายังไม่ได้ออกจากฝั่ง
อุ้ยเดี๋ยวออกจากฝั่งต้องเลิศอ่ะมีเก้าอี้นั่งชิล
เออ
อุ้ยคิดดูดิเดี๋ยวพอเรือออกเราจะอยู่ทั้งวันเลยอ่ะ
ไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรเลย
ต้องให้ลูกไม่ทำแม่จะนอนแล้วก็ลุกไปกิน
จะนั่งอยู่อย่างนี้ อืม
ไปดูห้องกันว่ามีอะไรอีกนี่ค่ะก็คือมีอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างมี
เออ
ข้าวของให้ใช้นะคะมีตู้เย็น
อืมมีอาหารว่าง
มีอาหารว่างมีกาต้มน้ำนะแล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วยเมื่อกี้แม่เห็นก็คือถ้าใครจะมาก็ไม่ต้องพกมาสบายเลย
อืม
ห้องเนี้ยค่ะแม่จะนอนกับเฌอแตมเพราะว่าในห้องอ่ะนอนได้2 คน
อืม
แล้วเขาก็มีกฎว่าเด็กที่อายุเท่าไหร่เนี่ยเด็ก
เท่าเฌอแตมเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า15 ปีอ่ะ
อืม
ไม่ให้นอนคนเดียวก็คือไม่ให้นอนด้วยกันด้วยเป็นพี่น้องต้องนอนกับผู้ใหญ่เฌอแตมก็นอนกับแม่ส่วนคุณพ่อค่ะ
อืม อืม อืม
ต้องไปนอนกับคุณพ่อพี่ลอยแก้วพี่ลอยแก้วก็นอนกับคุณแม่พี่ลอยแก้วนะคะ3 ห้องเขามีหน้ากากให้ด้วยนี่2 อันนะคะแล้วตรงนี้มีปลั๊กให้เราเสียบได้เลยแล้วก็มีที่เสียบ USB ด้วยหัวเตียงก็มีที่เสียบปลั๊กเหมือนกันนะคะแล้วก็มีกฎข้อหนึ่งของเรือก็คือเขาห้ามเอาปลั๊กที่เป็นปลั๊กสับปลั๊กรางพ่วงขึ้นมาเราก็ไม่ต้องเอามาเพราะว่าเขาก็มีให้ใช้พออยู่แล้วห้องนี้จะเป็น
อืม อืม
main dining ที่เราจะมาทานอาหารเย็นกันทุกวันนะคะเวลา 5:15 น.
สวยนะดูดิตรงนี้เขาทำเป็น
สวย เป็นหน้าจออ่ะเป็นจอนี่ไง
วิงวังวิงวัง
นี่เดี๋ยวตอนนี้มีคนแต่งชุดซินเดอเรลล่า
หรอ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนชุดเฌอแตมแบบว่าฟรุ้งฟริ้งมากินข้าวเย็นดีกว่า
อุ้ยนั่นไงเขาไปโผล่ตรงนั้นเฌอแตม ไปโผล่ตรงนั้นเลยเห็นไหม
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเขามาโผล่ตรงนี้แน่เลยไหนอยู่ตรงไหนของเรือตอนนี้
อันนี้คือ
คาสิโนรอยัล
คาสิโนอยู่ตรงนี้แสดงว่าอยู่ตรงนี้
เราอยู่ตรงนี้โซนนี้เป็นโซนสำหรับผู้ใหญ่
เด็กเข้าไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ
เพราะว่าเป็น
เพราะว่าเป็นคาสิโน
คาสิโน
เล่นการพนันกันแต่ว่าที่นี่ถูกกฎหมายไงเล่นได้
ถูกกฎหมาย คาสิโนรอยัล
จริงๆเราเข้าได้ไงแต่ถึงเราจะหน้าเด็ก
แม่ปูเป้เสียงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สัญญาณฉุกเฉินเขาเป็นเปิดให้ฟังว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะมันจะเป็นสัญญาณแบบนี้ตรงนี้เป็นประมาณเหมือน
เขา
PR เวลาเราสงสัยมีอะไรอยากรู้เรามาสอบถามตรงนี้ได้เป็นพวก
อืม
information อะไรแบบนี้
อืม
นี่ก็ลงต่อไปที่คาสิโนได้
ข้างล่างเป็นลงไปคือคาสิโนค่ะคือตอนนี้มีความวุ่นวายอ่ะเหมือนแบบเป็นล็อบบี้ของโรงแรมอ่ะเพราะว่าทุกคนต้องเช็คอินในวันนี้ไงเพราะเดี๋ยวเรือออกแล้ว
อ๋อ อืม
อย่างโรงแรมยังมาวันไหนก็ได้ใช่ไหมเรือต้องขึ้นตามกำหนดที่เราจองมา อันนี้คือคาราโอเกะ
โอ้โห
มีทุกอย่าง
นี่เขาก็มาลุมซื้อของกันนะ เพราะของบนนี้
ดิวตี้ฟรีไหมแม่ว่าดิวตี้ฟรีนะห้องอาหารเสฉวนค่ะเป็นห้องอาหารจีนห้องอาหารนี้นะคะใช้ราคาการตกแต่งห้องอาหารนี้สูงมากไม่ใช่ห้องอาหารเป็นคาเฟ่ที่จะเสิร์ฟกาแฟพรีเมียม
อ่า โอ้ ร้อยแก้วชอบ เดี๋ยวจะให้ร้อยแก้วโชว์ step dance floor
คนลุกสู้
แม่
ทำไม
หนูจะมาตอนกลางคืนแต่มาตี
อยากมา
2
ห้องนี้น่าสนุกมากเลยอ่ะห้องนี้คือผับข้างล่างตรงกลางเป็น
เออ
dance floor นะคะเดี๋ยวกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยก็มามีนี่เคาน์เตอร์เครื่องดื่มแล้วก็ dance กันได้
เด็กสองคนบอกว่าอยากมามาก
ซึ่งเด็กอยากมามากเมื่อกี้บอกว่าเด็กเข้าได้
เออ
แม่ก็อยากพาเด็กๆมาสนุกกันเหมือนกันนะโซนข้างนอกนี่นะคะก็จะเป็นร้านแบรนด์เนมหรูๆเต็มเลย น่าเดินมากนะคะแต่ตอนนี้ยังปิดอยู่ยังไม่เปิดเพราะว่าเป็นร้านแบรนด์เนมที่ duty free คือต้องออกจากฝั่งก่อนถึงจะเปิดร้านได้มีทั้งเครื่องสำอางกระเป๋านาฬิการองเท้า
Royal Theater เป็นโชว์เนอะ
ใช่ค่ะ
บนเรือเนี่ยที่เราอยู่กันหลายวันเนี่ยมีโชว์เพียบและนี่ก็คือ theater ที่ไว้จัดโชว์อย่างใหญ่
เขาจะเปิดตอนไหน
นี่คือโรงละครในเรือ
เป็นละครไม่ใช่หนังใช่ไหมคะ
โรงละครลูก
โรงละคร
เราได้เห็นสดๆเลย
ใช่ดู
เขาก็จะเล่นละครให้เราดูสดๆเลย
สด อืม
เป็นมีแสดงโชว์เป็นเวทีที่แสดงโชว์
มันจะเป็นบรอดเวย์ครับ
อืม
เป็นบรอดเวย์ก็คือ
เป็นบรอดเวย์แต่ว่าจะเป็นบรอดเวย์ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Royal Caribbean Entertainment เรามีสถาบันของเราเอง
คนที่ขึ้นเรือลำนี้นะคะได้ดูโชว์นี้กันทุกคนนะแต่ว่าอาจจะต้องมาเร็วหน่อยเพราะว่าเราต้องรีบมาจองที่ดีๆที่ถูกใจ
เฮ้ยนี่แขนกลอะไรเนี่ย
อ๋อ ใช่อันนี้เป็นบาร์น้ำเป็นบาร์เครื่องดื่ม
ฮะ ไม่มีคนขาย
ใช่เป็นหุ่นยนต์ชงให้เรา
เนี่ยนะ
คือเหมือนเราอ่ะต้องเอาการ์ดเราอ่ะมาแปะเหมือนจะเอาการ์ดมาแปะอะไรเงี้ยมีเมนูให้เลือกแล้วก็ถ้าเป็นเมนูเด็กเด็กอายุต่ำกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่จะไม่มีแอลกอฮอล์แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็มีแอลกอฮอล์ด้วยพอเราสั่งปุ๊บอ่ะเจ้าเนี่ยก็จะผสมเครื่องดื่มต่างๆผสมผสมแล้วก็วางแล้วก็เลื่อนให้เรา
เออ อ่า โอ้โห
นี่เท่มากเลยอ่ะเขาบอกเหมือนแบบไอรอนแมนอ่ะที่มีจาวิสทำให้อ่ะ
อืม
นี่คือคาเฟ่220นะคะก็จะเปิดให้เข้าไปทานกันได้ เลยฟรีนะคะ ตามเวลาที่เขากำหนดนะคะ แต่คาเฟ่นี้สวยนะ น่าถ่ายรูปมากเลย โอ้ยเค้กช็อกโกแลตหน้าตาดีนี่คือแบบของอร่อยที่นี่ปะคะ
ขอบคุณครับ
อ้าวเปล่าค่ะเห็นมันน่ากินก็เลยไปหยิบมา แต่อร่อยนะคะ อร่อยแล้วก็แซนด์วิชอันนี้จะเป็นพวกเบเกิลครับ
ต้องอร่อยใช่ไหม
ก็สั่งได้เลย แล้วก็มีพวกสลัด
เออกินอีกแล้ว
อันนี้ค่ะ ทานได้มื้ออะไรกับมื้ออะไรนะคะ
เช้ากับกลางวันครับ แล้วก็ฟรี
เช้า กลางวันฟรีตลอด
อยู่บนเรือนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่ กินกินเล่นๆกันได้ตลอดเวลา ห้องนี้นะคะ ติดกับคาเฟ่ที่เราเพิ่งเดินกันออกมานะ ก็ตอนกลางวันก็มานั่งทานอาหารมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันแบบนี้นะ แต่พอตอนกลางคืนค่ะ จะเป็นห้องแสดงโชว์ แล้วเป็นโชว์
ดู ไฟเต็มเลย
ใช่ เป็นโชว์พิเศษนะคะ ของที่นี่เลย มีไฟเต็มไปหมด แล้วก็ตรงกระจกนั่นเป็นจอหมดเลย ตอนคืนเขาก็จะเล่นอะไรบนนั้น
อืม
แล้วก็พื้นเป็นไฮดรอลิกหมด คือมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงได้หมดนะคะ แล้วก็ปิดประตูหมดเลย จะรับคนดูได้ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นใครจะดูต้องรีบจอง ซึ่งเราก็จองไม่ทัน <laughs> เสียดายมากเลย แต่ว่ากำลังลุ้นอยู่ว่าอาจจะได้ดู ถ้ามีคนยกเลิกไม่มา เรามาเข้าคิวจอง
นี่ป้าย Thursday วันพฤหัสนี่ชื่อลิฟต์เหรอครับแม่ปูเป้
ไม่ใช่ เขาเปลี่ยนทุกวัน วันนี้วันพฤหัสก็จะเป็นอันนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้วันศุกร์มาเข้าลิฟต์จะเป็น
เออ
Friday
อ้าวทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
เอ้าแต่แล้วทำไมสมาชิกเราทำอย่างนั้นล่ะ
แม่อ้อนี่จะเดินออกยันเลยนะทุกชั้นเลย
คือเขาเปลี่ยนทุกวัน
ดูอะไรเหรอ
เออ
วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรเงี้ยเข้ามา เพราะว่าเราอยู่บนเรือยาวนานไง
เออ
เดี๋ยวไม่รู้วันรู้คืนเขา
อีกครึ่ง
เออ
ก็แปะให้เรารู้
ชั่วโมงเรือจะออก
เออ นี่เรือยังไม่ออกนะเนี่ยเราเดินวนกันอยู่เนี่ย
เราเดินกัน
ออก 5 โมง ยังไม่ครบเรือเลยอ่ะ 28,000 ล้านอ่ะ
เรือลำนี้ราคา 28,000 ล้านบาทนะคะ
นี่มาชั้น14แล้วอ่ะมาแล้วไฮไลท์ของเด็ก
มีสวนน้ำบนเรือ
ๆโอ้โห
คือเรือยังไม่ออก คนเล่นสวนน้ำเต็มเลย
ดูต่อคิวกันเล่น เล่นกันให้หนำใจ5วัน
นี่มีชิงช้า
เออ
อุ้ยตอนนี้น่ารักนะ เป็นชิงช้านู่นมารีนาเบย์แซน
มารีนาเบแซน
สิงคโปร์ไฟเออร์
อุ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะแม่ปูเป้กลมๆอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
อันนั้นนะคะคือนอสตาคือเราเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะแล้วเขาจะยกขึ้นสูง แล้วก็จะหมุนแหละ หมุนไหมอ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวเย็นนี้เราจะขึ้นไปดูกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เราจองเอาไว้ตอน6 โมงเย็น นี่สระว่ายน้ำเห็นยัง
สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำมีกี่สระครับ
3 สระค่ะ
3 สระมี1 ใน 3นะครับ
จะมีสระว่ายน้ำ indoor อันหนึ่งที่ไม่ให้เด็กเข้า มีแต่ผู้ใหญ่ก็คือจะแบบเขาความสงบเพื่อความสงบอะไรอย่างนี้
เด็กๆก็มาเจียวจ้าวกันข้างนอกนี่
ใช่เด็กกันนี่ไงเต็มๆเนี่ยสวนน้ำสระว่ายน้ำทุกๆสระนะคะ
โอ้
จะมีพี่ lifeguard อยู่คอยดูตลอดเนี่ยหลายคนเลยเห็นป่ะ
ใส่กางเกงสีแดงๆนี่
ใช่นู่นมีตั้งหลายคนดูเพื่อความปลอดภัยนะคะ
อยู่บนเรือ ดูสิหน้าเห็นไหมควันนี่คือข้างล่างนี่เขาทำชาบูกันอยู่
ข้างๆสระ มีบาร์น้ำมีบาร์ด้วยอ่ะสั่งเครื่องดื่มได้ก็เนี่ยมานั่งชิลกันตรงนี้
อ๋อจอนี้กลางคืนจะฉายหนัง
ใช้นางด้วย อุ้ย
ต้องนอนดูฝั่งเนี้ยครับ
นอนดูตรงนี้
ตรงนี้นี่อยู่ได้ถึงกี่โมงอะคะ
โอ้
สระจะปิดประมาณ 3-4 ทุ่มครับ
แล้วหนังอะคะ
หนังน่าจะประมาณช่วงนั้นเลย
แล้วถ้า
สระปิดแล้วเขาก็สามารถเข้ามานอนที่เปลก่อนก็ได้
พี่นอนถึงเช้าเลยได้ไหม
ก็ถ้าไม่กลัวป่วยก็ได้เหมือนกัน
ได้อยู่ใช่ไหมอ้าวทำไมอะเราแบบเราจะมานอนดูดาวกลางทะเลอะ
อ๋อ
นี่ดูกันชัดๆนะคะตรงนั้นคือมารีนาเบย์แซนนะคะสิงคโปร์ไฟเออร์แล้วก็ Garden by the Bay ดูวิวสวยๆบนเรือกันเลยตรงนี้ก็จะเป็นวิวสวนน้ำกับสระว่ายน้ำนะที่เมื่อกี้เราเดินเล่นกันนะคะ
ตรงนี้มีอ่างจากุซี่
ใช่ โอ้ยเลิศ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงบูดปูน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 
รถไฟออกไม่ใช่เรือออกแล้วเราไปดูกันดีกว่า
นี่เท่ากับว่าเรากำลังจะออกจากสิงคโปร์นะ
bye bye
เมื่อเช้าเพิ่งจะเข้ามาสิงคโปร์ตอนนี้กำลังจะออกจากสิงคโปร์
ออกแล้วตอนนี้นะคะเราคือออกสู่น่านน้ำสากล ฟังดูเท่ไหม
ค่อยๆ move แล้วนะ รู้สึกไหมแม่ปูเป้
รู้สึก
พี่ขอเล่นว่าง
Arcade Center นะครับตรงนี้อ๋อเล่นเหมือนกับเกมใน iPad อะเฌอแตม โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรครับตรงนี้มีสงครามอะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกมแบบนี้ไม่เคยเห็นนะ
ไหน
ปกติจะเห็นออกมาทีละอันนี่ออกมาแบบ
ใช่ เพียบ
<laughs> มีตู้
ตู้หนีบตุ๊กตาคิตตี้อ่ะ
หยอด เอาคิตตี้
ถูกใจทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยนะคะมาเที่ยวที่เนี่ยนี่ตรงนี้คือสนามบาสโหเล่นบาสกันจริงจังมากเลยอ่ะคือ
โอ้
เป็นลานรถบัมป์ด้วย
อ๋อเป็นลานรถบัมด้วย
โอ้ยนั่นไงฝั่งนู้นไง
แต่แม่อยากเล่นรถบัมนะคือคนที่ขึ้นเรือพร้อมจะทำกิจกรรมมากเลยอ่ะตอนนี้เราเดินไปดูห้องกิจกรรมอาจจะมีคนมาเล่นน่ะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะเพราะว่าเรือใหญ่มากแล้วแบบมี
เอานี่ไงรถบัม
ที่ต่างๆให้เราเดินดูเยอะมาก
รถนี่ไม่ได้เอามาโชว์นะเอามาเล่นแต่ตอนนี้เขา
ใช่ เป็นบาสกับฟุตบอลใช่ไหมอ่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนไหนสักตอนนึงอ่ะเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นสนามรถบัม
เขาก็จะสลับเอารถบัมเข้าไปให้เล่นค่ะ
อุ้ยตกใจออกมาเจอตัวนี้ <laughs> โอ้ยเฌอแตม เขาปีนหมีเอ้ยปีนผานี่ร้อยแก้วร้อยแก้วต้องชอบอันนี้ดิเร็วนะเนี่ยเรือแล่น ปื๊ดออกไป
ตรงนี้มีกิจกรรมปีนผาด้วยสูงมาก มาปีนผาบนเรือใช่
เล่นฟรีด้วย
เราก็ต้องดูตารางในแอปพลิเคชันนะคะว่าจะมาเล่นได้ตอนไหนเขามีตารางกิจกรรมขึ้นบอกตลอดเวลา
โอ้โห พี่เขาจะหลุดปลิ้วไปนู่นไหม
ตรงนี้เป็นกระดานโต้คลื่นจำลองนะคะ
เรือนี้แล่นเร็วนะเพราะว่าแป๊บเดียวเนี่ยดูดิออกมาจากฝั่งอ่ะไกลขนาดนี้แล้วอ่ะ
ใช่มาไกลแล้วอ่ะคือเรือใหญ่ไงเราก็ไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกเลยว่าเรือแล่นอยู่หันไปดูอีกทีมาตั้งไกลแล้ว ตรงนี้คือสกายแพดค่ะ เป็นแทมเบอรีนใหญ่ให้มันเล่นกันอ่ะกระโดดดึงดังดึงดัง
เด้งๆอย่างเงี้ยเฌอแตม น่าสนุก ตรงนี้เป็นพื้นใสๆอุ้ยน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เด็กเดินจะได้มาเกาะแม่มา
จะเห็นชื่อเรือ
อ๋อสวยสวย
ดูสิ เรือกำลังแล่นอยู่เฌอแตม
ตรงนี้ค่ะมองลงไปจะเห็นชื่อเรือ
ไหน
Spectrum of the Seas
อ๋อ
เป็นเรือ entertainment จริงๆนะคือแบบว่ามีแต่จุดให้เราสนุกสนานทั้งเรือใหญ่ๆลำนี้เลยอ่ะโอ้โยนั่นน่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอยู่บนนั้น
สูงขนาดนั้น
สูงมาก
ทำไมอยู่บนพื้นไม่ชอบอะครับชอบไปอยู่ที่สูง
ชอบได้ดูวิวสวยๆคือว่าเดี๋ยวเขาจะลงมาข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปแล้วตอนขึ้นตอนลงจะเสียวไหมอะแม่กลัวไป
อยากเห็นเขาลงเขาจะฟังว่า
เขาต้องค่อยๆลง
อ๋อหรือว่ามันเป็นโรลเลอร์สเกตที่พอขึ้นไปแล้ว
ไม่ใช่
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมารับเราแล้ว
เขาลงเบาๆเหมือนลงลิฟต์แหละ
กลัวอะไรมันก็เหมือนกับขึ้นเราขึ้นไปยืนอยู่บนตึกสูงๆแค่นั้นเอง
แต่มันคือตึกสูงมากเพราะว่านะตอนนี้เราอยู่ชั้น15ขึ้นไปกี่ชั้นนะโย
ว้าว
โอ้ยเย็นชื่นใจ
ในนี้ติดแอร์
โอ้โหดูดิโยคือมองไปรอบๆเป็นทะเลหมดเลยอะ นี่ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวพอขึ้นสูงสุดอะก็จะแบบทะเลรอบๆ
เรากำลังเคลื่อนที่ขึ้นข้างบน
นี่เราอยู่หน้าเรือเราอยู่หน้าเรือเรือพุ่งวิ่งไปถึงนู้นเห็น
อ๋อนี่เราอยู่ด้านหน้าเพราะว่าควันของเรือมันไปข้างหลัง
เราดูน้ำด้านข้างสิเรา
อ๋อใช่พุ่งไปทางนี้
สูงมากแล้วอะเรามองวิวแล้วเราแบบวิวมาก
แม่ปูเป้กลัวเหรอ
กลัวสิถ้าพื้นใสนี่เรายืนไม่ได้นะบอกเลย
มุมนี้สวย นี่น่าจะจุดสูงสุดยังเนี่ยคนตัวเล็กนิดเดียวแล้วอะบอกเลยว่ามาขึ้นเรือลำนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้จุดนี้ให้ได้อะ
บน North Star นี้นะคะสวยและประทับใจมากๆเลยนะแล้วบนเรือ Spectrum of the Seas ยังมีกิจกรรมสนุกๆอีกเพียบเลยนะคะเดี๋ยวแม่กับเฌอแตมนะจะไปเจาะทุกๆกิจกรรมมาให้ทุกคนดูเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ